สวัสดีชาวราศี ธนู ราศีคือการเดินทางของดาวอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่กลางเดือน ธันวาคมจนถึงกลางเดือนมกราคม ซึ่งไม่สามารถระบุวันที่ที่แน่ชัดได้นะคะ ว่ากลางเดือนที่ท่าน ยกเข้าสู่ราศีธนูเป็นวันที่เท่าไหร่ ไปตรวจ ในปีเกิดของคุณ ส่วนคำว่าลัคนา คือท่านที่รู้เวลาเกิดแล้วเราเอาเวลาเกิดเข้ามาคำนวณหาจุดตั้งต้น ซึ่งทำนายแม่นกว่าไม่รู้ราศีแต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาเกิดก็ใช้ราศีได้เช่นกัน ถามว่าแม่นไหม บางคนก็มีความเชื่อว่าตัวเองเป็นราศีนั้นราศีนี้ พอฟังคำทำนายบางคนก็แม่นค่ะ แม่นไม่แม่นบางทีก็อยู่ที่ความรู้สึก การเดินทางของดาวใหญ่3ดวง ดาวเสาร์ ดาวราหู ดาวมฤตยู นับจากปี 2565 จะส่งผลอย่างไรต่อคุณไปในระยะเวลาหลายๆปี เดี๋ยววิดีโอนี้จะมาคำนวณแล้วก็พูดคร่าวๆนะคะ การที่คุณเป็นคนราศีธนูหรือผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาธนู การที่ดาวเสาร์ดาวโทษทุกยกเข้าบ้านตนเองในรอบ 30 ปี ตั้งแต่ปี 2563 ย้ายออกในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดังนั้นเมื่อดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เข้าสู่บ้านของท่านในเรือนการเงินและครอบครัว ในเรื่องของธุรกิจการงานด้วย บางท่านก็คงจะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในเรื่องของการเงินมั่ง ในเรื่องของคนในครอบครัวบ้าง ในเรื่องของธุรกิจการงานบ้าง หรือแม้แต่มีปัญหาสารพัดอย่างที่ทำให้เกิดความเครียด ไม่ว่าคนจะขึ้นจะเงินเข้า100 ล้านก็ยังมีปัญหา คนเงินเข้า 1,000 ล้านก็มีปัญหานะคะ การที่ดาวเสาร์ยกเข้า หรือบางคน เงินเข้า1 บาท อยากจะให้มันเป็น100 บาทอย่างเงี้ย มันเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค ส่วนดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวการเปลี่ยนแปลง เข้าสู่เรือนภพที่5 เรือนภพที่5 เรือนภพปุตตะของชาวราศีธนูลัคนาธนู เรือนภพปุตตะมันคือเรือนแห่งบุตรบริวารลูกน้องลูกจ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น ลูกหลานหรือบุตรหลาน ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็คือการทำมาหากิน โครงการในหัวที่จะทำโครงการบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้แต่โครงการที่กินเล่นเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะดาวอังคารเจ้าเรือนภพปุตตะมันคือดาวที่ใช้พลังงานค่ะ ดาวที่ใช้พลังงานไม่ว่าทำงานด้านใดด้านหนึ่ง ดาวอังคารเจ้าเรือนภพปุตตะเนี่ยค่ะส่งเสริมให้คุณรู้สึกคึกคัก เมื่อดาวราหูยกเข้ามาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2565 และอยู่จนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2566 คุณจะรู้สึกคึกคัก ในกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง สำหรับเป็นเหตุการณ์ถ้าสำหรับหมายถึงลูกหลานบุตรหลานลูกน้องลูกจ้างดาวราหูจะเข้ามาเปลี่ยนลูกน้องลูกหลานลูกจ้าง ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านว่าดาว ลูกหลานของคุณ อยู่ในเกณฑ์บวกหรือเกณฑ์ลบ นะคะอยู่ในเกณฑ์บวกหรือเกณฑ์ลบ หรือไม่ก็ลูกน้องลูกจ้างซึ่งอยู่ในบริวารของคุณ สมมุติว่าที่ผ่านมา ดาวการเงินน็อกด้วย ลูกน้องลูกจ้างก็ทำเรื่องเสียหายปวดหัวไม่หยุดไม่หย่อนหรือบางคนก็ดาวอังคารดาวมิจฉาชีพขโมย หรือนู่นนี่นั่นกับเราสูญเสียหายมากมายที่ผ่านมาดาวราหูเข้ามาพลิกค่ะ ดาวราหูเข้ามาพลิกถ้าบอกว่าโครงการที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยปัญหาอุปสรรคลูกหลานที่ผ่านมาสร้างเรื่องปวดหัวมากเลยดาวราหูตัวการเปลี่ยนแปลงจะมาพลิกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับบุตรหลานเกี่ยวกับลูกหลานเกี่ยวกับลูกน้องลูกจ้างของคุณถ้าเคยอยู่ในเกณฑ์ลบก็จะบวกและก็ดีขึ้นนะคะก็จะบวกและดีขึ้น ส่วนดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่7กรกฎาคม2565แต่ จะยกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในวันที่1ธันวาคม2565แล้วจะออกถาวรในวันที่8มีนาคม2566จำได้แม่นเพราะว่าวันที่8มันตรงกับวันสตรีสากลโลก การที่ดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีเรือนภพปุตตะเรือนภพที่5เนี่ยค่ะก็ปั่นป่วนวิถีชีวิตโครงการการทำมาหากินลูกน้องลูกจ้างของคุณหรือบางท่านอาจจะมีลูกหลานมีบุตรหลานโดยไม่นึกไม่ฝันเรือนภพปุตตะคือการกินเล่นเที่ยวด้วยเอาที่ผ่านมาก็ บางท่านก็คงจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือแม้แต่ปุตตะคือโครงการที่เกี่ยวกับการศึกษาการเล่าเรียนการอบรมการหาวิชาความรู้ก็คงหลายท่านก็คงจะผันเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมายพอสมควรแต่ปัญหาของดาวเสาร์ที่เข้ามาอัดเรือนการเงินแล้วก็คนในครอบครัวในเมื่อดาวเสาร์เข้าบ้านตนเอง แต่ท่านเป็นดาวโทษทุกข์เข้ามาแรกๆท่านก็คงจะบันดาลทุกข์แต่ด้วยท่านเข้าบ้านตนเองท่านก็ต้องส่งเสริมให้เราได้ดีด้วย นะคะถ้ามุมดาวในพื้นดวงเดิมของคุณดีท่านก็จะส่งเสริมด้วยแต่คุณสมบัติของดาวเสาร์คือดาวอดทนหน่อยนะ รอหน่อยนะใจเย็นๆนะ <laughs> ฉันเป็นดาวที่ ยิ่งกว่าเต่า เต่าบางทีมันยังวิ่ง มันมีสัตว์ตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้ โอ้กว่าจะเยื่องย่างกว่าจะเยื่องย่างแล้วก็ย่างกลายย่าง เยื้อง กว่าจะเยื้อง กว่าจะเยื้องอริยบทไปได้ดาวเสาร์ค่อนข้างจะช้าแต่ด้วยอย่างน้อยท่านก็เข้าบ้านตนเองบางท่านก็ร่ำรวย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมนะคะว่าร่ำรวยหรืออย่างไรหรือมีปัญหาอุปสรรคแต่ว่าต่อสู้ปัญหาอุปสรรคแล้วรายได้เข้าเรื่องเงินเรื่องทองโชคดี ดังนั้นเมื่อดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนภพอริตรงเนี้ย คำว่าอริคือการบุกเบิกค่ะดิฉันชอบถึงแม้ว่าบางคำทำนายดิฉันอาจจะทำนายอาจจะเรื่องดวงสวยๆบ้างแต่ถ้าถามว่าความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไร <laughs> ก็เรียกว่าสรรหาแต่มุมบวกแล้วกันค่ะอย่างที่ดิฉันเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยความเป็นคนคิดบวก แต่ว่าบางทีอาจจะทำลบเพราะว่ามันต้องสั่งสมประสบการณ์ก่อนที่จะมาพูดมาคุยกับผู้คนก็ผ่านการเรียนรู้มาเยอะพอสมควร เรือนภพอริคือบุกเบิกการสร้างการลุยการก่อตั้งการมุ่งมั่นการบุกเบิกการฝ่าฟัน เมื่อมฤตยูเข้ามาผันผวนในเรือนของการบุกเบิกการสร้างเนี่ยค่ะก็จะเป็นโอกาสอันดีสำหรับคนลัคนาราศีธนู นะคะคุณจะต้องบุกเบิกคุณจะต้องลุยคุณจะต้องสร้างละ วัดดวงกันไปเลยสิว่าคุณจะบุกเบิกคุณจะสร้างคุณจะลุยแล้วคุณจะสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวมาเจาะรายวันกันสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูเมื่อดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภ คนเกิดวันพุธกลางคืน คลิปวิดีโอนี้ไล่จากหลังขึ้นมาหน้า คนเกิดวันพุธกลางคืน ดาวศุกร์ทักษาอายุอายุคือวิถีชีวิตความทรงอยู่ การผันเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะ ดาวมฤตยูจะเข้ามาผันเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ สำหรับคนที่กำลังหางานทำ หลังจากที่โควิดทำให้ตกงานหรือไม่ได้งานหรือเด็กที่จบใหม่แล้วยังไม่ได้งานคุณอาจจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่ง เรือนภพอริคือการรับจ้างเรือนภพอริคือการรับใช้และบริการผู้อื่น ดังนั้น ถ้าคุณบอกว่า จะไปทำงานอะไร แล้วก็น่าจะเหมาะกับตัวเองดาวศุกร์คือการเงินการคลังเครื่องอุปโภคบริโภค หรือไม่ก็บางคน ด้วยสมัยนี้การเล่น หุ้น เล่นคริปโต ซึ่งเป็นการเงินดิจิตอลเข้ามาเกี่ยวข้องกับผู้คนวิถีชีวิตผู้คนมากมายก็ไม่แน่คนเกิดวันพุธราหูนี่เป็นสายเศรษฐีอยู่แล้วเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยหมุนเก่งดีนักก็ไม่แน่ว่าจะมีการผันเปลี่ยนวิถีชีวิตคุณอย่างไรคนเกิดวันเสาร์ดาวศุกร์ทักษาสีสีคืออะไรสีคือการเงินการทองความเจริญเติบโตความรุ่งเรืองความสำเร็จ ดังนั้นชาวราศีธนูลัคนาธนูเมื่อดาวมฤตยูเข้ามาค้นคว้าการเงินการทองความสำเร็จความสมบูรณ์ความสุขของคุณเนี่ยก็ไปวัดดวงว่า คุณทำบุญทำทาน หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณมุ่งหวังจะสำเร็จมากน้อยเพียงใดคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมนะคะ คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ ไอ้ราศีพฤษภเนี่ยค่ะมันมีดาวศุกร์ทักษาบริวาร ถ้าคุณจะดีจะเด่นจะร่วงจะโรย หรือจะรุ่งเรืองหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะแล้วก็คนในสายเลือดคนในบริวารดังนั้นถ้าจะมีเรื่องวุ่นวายก็ไม่ไกลจากตัวเรานักหรือแม้แต่ไปทำงานคนที่ทำงานอยู่กันประจำนู่นนี่นั่นก็มีส่วนที่จะทำให้ชีวิตคุณ ต้องต่อสู้ต้องเรียนรู้หรือไม่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันหรือไม่ก็เรือนภพอริก็คือตัวขวาง ดังนั้นใครที่จะขวางคุณก็ตัวคุณเองกับคนในข้างๆคุณนั่นแหละนะคะดาวมฤตยูจะพลวัต นะคะถ้าสมมุติว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินการเงินการลงทุนอย่างเงี้ย ก็ดาวมฤตยูจะเข้ามาโดยที่ถ้าบอกว่าเอ้ย เราจะกู้เงินลงทุนสร้างโน่นสร้างนี่ได้ไหมก็ตัวคุณเป็นคนตัดสินใจค่ะ แต่ปัญหาของดาวราหู ซึ่งเป็นทักษะกาลกินีของคนเกิดวันศุกร์นะคะจะไหลเข้าบ้านตนเองดังนั้นขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะขอให้ระมัดระวังการลงทุนการอะไรก็แล้วแต่ดาวราหูทักษะกาลกินีมันคือความโลภ มันคือการกู้หนี้ยืมสิน ถ้าบอกว่าไอ้ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นแล้วมันต้องยืมเงินต่อไปเรื่อยๆนะมันเป็นกลลวงของดาวราหูที่จะทำให้คุณติดกับในอนาคตเมื่อดาวราหูยกเข้าสู่ราศีกุมก็ระวังเพราะว่าดาวราหูเข้าบ้านตนเองทักษะกาลกินีคือปัญหาอุปสรรคการกู้หนี้ยืมสินการล้มละลายการจำนองจำนำหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเป็นตัวทำให้คุณมีปัญหา คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีราศีธนูลัคนาธนูเนี่ยค่ะคุณเป็นคนที่เป็นนักชั้นบริหาร มาหลายชาติหลายภพแต่ดาวการเงินของคุณดาวเสาร์เป็นดาวยักยอกหยิบยืมติดค้างลักขโมยและทักษะกาลกินีถ้าที่ผ่านมาคุณมีปัญหา 2-3 ปีที่ผ่านมาคุณมีปัญหาเรื่องการเงินการทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องชดใช้ที่คุณต้องเสียหายที่คุณจะมีคดีความที่คุณจะยืดเยื้อยันหาเกิดการอาฆาตพยาบาทกันเนี่ย มันเป็นอิทธิพลของกรรมเก่านะคะ มันเป็นอิทธิพลของกรรมเก่ามันมีลูกค้าบางท่านที่บอกว่าหนูจะต่อสู้กับ คนในครอบครัวเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโน้นนี่มันเป็นกรรมเก่าถ้าถามว่าเลี่ยงได้ไหม ดาวมันจะส่งพลังงาน ความบาดหมางความพยาบาทเนี่ยค่ะมาให้ร่าง ดาวคือของจริงของชีวิตมนุษย์ร่างกายเราเป็นธาตุรับใช้ดวงชะตาค่ะ ดังนั้นการฝืนดวงคือฝืนความรู้สึกเราเท่านั้น ถามว่าเคยฝืนมาหรือไม่น้ำหนักลดไป 4-5 โลเพราะสิ่งที่เขาให้ทำดิฉันไม่เอา หลังจากที่เรียนรู้โหราศาสตร์มาแล้วมันฝืนได้หรือไม่ฝืนได้บางอย่างฝืนไม่ได้บางอย่าง มันมีครั้งหนึ่งที่รู้ว่าดวงซวยซื้อตั๋วเครื่องบินในวันที่30มิถุนายนแต่เกิดเหตุวันที่28มิถุนายนค่ะ คือกรรมมันบันดาลแต่ดิฉันก็ตั้งรับแล้วแหละว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ สำหรับใครที่เรียนรู้ดวงเนี้ยค่ะเราจะต้องเอาดวงมาพิจารณาไม่ใช่บอกว่าอุ้ยถ้าดวงซวยดวงซวยก็หดหู่ห่อเหี่ยวคุณตั้งรับสิคะเกิดอะไรขึ้นขอให้ตั้งรับดีแล้วที่เรามีดวงชะตาให้ได้รู้ค่ะ โอ้โชคดีมากเลยดิฉันรู้สึกโชคดีมากเลยอย่างดิฉันก็เข้าใจชีวิตเมื่อมาเรียนโหราศาสตร์ไทยแต่การเข้าใจชีวิตจากหลักโหราศาสตร์ไทยมันไม่ใช่เรียนปุ๊บแล้วเข้าใจปั๊บเลยนะคะ บางคนเรียนแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจก็มี มันเป็นอิทธิพลของดวงแต่ละคนด้วย ดังนั้น คนเกิดวันพฤหัสบดีซึ่งปัจจุบันนี้มีปัญหาหนักเรื่อง กรรมเก่าบันดาลให้โทษทุกอย่างหนักเลย เมื่อดาวมฤตยูยกเข้าสู่เรือนภพอริอริคือปัญหาและอุปสรรคมองในแง่ร้าย นะคะถ้ามันจะเป็นปัญหาและอุปสรรคดาวศุกร์มันคือเรื่องการเงินการทองความรักความอบอุ่นของโลก ดังนั้นการที่ดาวมฤตยูเข้าไปค้นคว้าและดาวเสาร์เข้าบ้านตนเองอยู่ถ้ามันจะยืดเยื้อยาวนานไหมหรือคุณจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะที่จะให้เบาทุเลาเบาบางลง แล้วก็ถ้าบอกว่ามันจะมีเรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องทางเรื่องการงานไหมเมื่อดาวราหูยกเข้าสู่เรือนราศีมีน ในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ถ้าคุณไม่อยากจะยืดเยื้อยาวนานก็ตัดใจซะโน่นนี่นั่นซะหรือถ้ามีหนี้กรรมอะไรก็ใช้เข้าไปซะแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันก็พูดง่ายอะค่ะ <laughs> มันก็พูดง่ายก็ไปพิจารณา คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันราศีธนูลัคนาธนูมันเป็นสายนักวิชาการ นักวิชาการขั้นเทพ ถ้าพื้นดวงของคุณดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีอยู่ในที่ดีนะคะมันจะบ่งบอกได้ว่าคุณเป็นนักวิชาการขั้นเทพคุณมีบุญวาสนาที่จะสร้างงานหรือปัญญาของคุณจะก่อเกิดงอกเงยในการที่จะ สร้างวิชาการให้คงอยู่กับคู่โลกเลยถ้าคุณอยู่ในแดนบวกนะคะยกเว้นดาวคุณเสื่อม ดังนั้นเมื่อดาวเสาร์ทักษะอายุเข้าสู่เรือนภพกดุมภะคือ บางทีมันเป็นลิขสิทธิ์ นะคะ ลิขสิทธิ์ที่คุณสร้างคุณกำลังคิดแล้วก็สร้างบางสิ่งบางอย่างหรือบางท่านอาจจะเขียนนิยายขายไหม <laughs> เขียนนิยายขายไหมโอ้ยบางคนก็อาจจะเป็นนักแต่งหนังสือก็ได้ หรือไม่ก็คุณสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่าง 2-3 ปีที่ผ่านมา 63 64 65 คุณกำลังคิดจะสร้างอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างที่เด่นชัดสำหรับคนดวงดีก็คงจะสร้างได้ และประกอบกับดาวราหูทักษะสีการเงินการทองความสิริมงคลของคุณเดินหน้าแล้วตั้งแต่วันที่1เมษายน65เดินหน้าเดินหน้าเข้าไปแล้วถ้าคุณจะสร้างอะไรให้มันโด่งดังสำเร็จหรืออะไรลุล่วง ดาวราหูยกเข้าสู่ราศีกุมมันจะส่งเสริมให้คุณประสบผลสำเร็จ ดาวมฤตยูเข้าเรือนภพอริอย่าลืมว่าเรือนภพอริเนี่ยค่ะมันคือการบุกเบิกคือการสร้างด้วย ดาวศุกร์ทักษะมูละความมั่นคงแข็งแรงการเงินความรักการงานหรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่จะส่งเสริมให้คุณมั่นคงแข็งแรง ก็ลุยได้เลยค่ะคนเกิดวันพุธกลางวันคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารราศีธนูลัคนาธนูคุณตกไปในบ่อเงินบ่อทองบ่อสิริมงคล คนเกิดวันอังคารลัคนาธนูราศีธนูเนี่ยค่ะ ตรงนี้อิทธิพลของตรงนี้คือดาวพฤหัสบดีคุณจะต้องทำดีให้ได้มากที่สุดเท่านั้นชีวิตคุณถึงจะเจริญรุ่งเรือง หนึ่งคนเกิดวันอังคารโดยทั่วไปเนี่ยค่ะดาวพฤหัสบดีทักษะสีสีคือเงินคือทองคือโชคคือลาภคือสิริมงคลคือความสำเร็จคือความสมบูรณ์เนี่ยเขาบังคับเลยคนวันอังคารคุณทำชั่วไม่ได้ ถ้าคุณทำชั่วแต้มบุญคุณลด ยิ่งเฉพาะท่านที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูแล้วก็ชาวราศีมีนลัคนามีน พื้นบริบทชีวิตของคุณตกไปในปึ้งลงไปในบ่อสิริมงคลแบบดาวพฤหัสบดีคุณต้องทำดีที่สุดเท่านั้น ถึงคุณจะเจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณอยากรวยอยากดีอยากประสบผลสำเร็จ ทำยังไงก็ได้ที่แบบว่าทำดีของโลกมนุษย์นะทางกายวาจาใจอะค่ะ หรือถ้าใครจะเสริมด้วยการสิริมงคลทางศาสนาตามในฐานะที่ประเทศไทยถูก หล่อหลอมไปด้วยศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติแล้วคนก็นับถือมากที่สุดในประเทศถ้าคุณจะใช้หลักเกณฑ์หลักการนั้นก็ได้แต่กายวาจาใจของคุณต้องสะอาดให้ได้มากที่สุดคนเกิดวันอังคารราศีธนูลัคนาธนูราศีมีนลัคนามีนนะคะ การที่ดาวมฤตยูยกเข้าสู่เรือนภพอริอังคารก็คือทักษะอุตสาหะเรื่องการงานการกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่งานอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ภาระบางสิ่งบางอย่างหรือความเพียรพยายามบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะ set up ชีวิตดาวเสาร์ทักษะเดชเดชคืออำนาจวาสนาบารมีของคุณดาวเสาร์เนี่ย ถ้าท่านให้คุณท่านให้คุณหนักมากดังนั้นบางคนจึงได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเมื่อดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีกดุมภะ ตั้งแต่ปี63ค่ะบางท่านที่ทำบุญมามากโอ้ยศถาบรรดาศักดิ์นี่ออกเต็มเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อดาวราหูเจ้าเรือนมูละความมั่นคงแข็งแรง หลุดเข้าตำแหน่งที่ดีบางท่านที่รอตำแหน่งงานอยู่ก็อาจจะได้ขึ้นนะคะไม่ว่าจะบริษัทส่วนตัวหรือ บริษัทเอกชนหรือว่าทำงานส่วนตัว หรือแม้แต่ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเอาก็อาจจะเจริญเติบโตก็ได้นะคะหรือคนกำลัง set up งาน เอาเกิดทำมาหากินถูกช่องทางซะงั้นก็เลยมีโอกาสที่จะร่ำรวยสร้างความมั่นคงแข็งแรงพอดาวราหูยกเข้าสู่เรือนภพปุตตะตั้งแต่1 เมษายน 2565 เป็นต้นมา ก็จะเข้าสู่ในที่แข็งแรงมากยิ่งยิ่งขึ้น นะคะส่วนใครที่ตกงานอยู่ลองหาดูซิว่างานอะไรที่เราจะทำได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้นับจากนี้ไป เพราะว่าดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่7 กรกฎาคม 65เนี่ยค่ะมันไปเชื่อมสัมพันธ์กับการลุย การบุกเบิกการสร้างขึ้นอยู่กับพื้นดวงว่าการลุยการบุกเบิกการสร้างในครั้งนี้คุณจะประสบ ผลสำเร็จมากน้อยเพียงใด คนเกิดวันจันทร์ดาวเสาร์ทักษะสีคือเงินทองโชคลาภสิริมงคลบางคนเกิดโชคใหญ่มาก คนเกิดวันจันทร์ลัคนาธนูราศีธนูบางคน 2-3 ปีที่ผ่านมาอู้รายได้เป็นกอบเป็นกำเลย <laughs> สำหรับคนที่ดวงขึ้นนะคะดวงขาขึ้นนะ โอ้เป็นกอบเป็นกำเลยลุยนู่นนี่นั่นโอ้อยู่ๆก็รวยแบบโอ้แบบรวยมหาศาลเลยอะ ดาวเสาร์อะสมมุติว่าเป็นคนจนอยู่ คือ100,000นี่ก็รวยแล้วนะคะ สำหรับคนที่เคยยากจนมา100,000นี่ก็เยอะนะแต่ใครที่มี ฐานะทางบ้านมากอยู่แล้วอาจจะ10 ล้าน20 ล้านหรือ100 ล้านอะไรประมาณนี้ค่ะก็ถือว่าโชคดีสำหรับคนที่ดวงขาขึ้น ดาวการงานของคุณขยับในวันที่1 เมษายน 65 เป็นต้นไปขยับออกจากสู่ที่เสื่อมละดังนั้นถ้าบอกว่าบางท่านดาวเสาร์เข้ามาเคยทำมาหากินมั่งคั่งร่ำรวยเอาน็อกซะงั้นเพราะการงานที่เคยทำมาโดนน็อกไปปีครึ่งแต่พอตอนนี้ดาวการงานขยับละสำหรับใครที่จะลุยดาว มฤตยูเข้าสู่เรือนภพอริดาวศุกร์ทักษามนตรีการเจริญเติบโตก็ไปวัดดวงอีกทีหนึ่งที่ผ่านมาบางคนอาจจะทำแล้วมีปัญหาติดติดขัดขัดเดี๋ยวพอมฤตยูเข้าไปสู่เรือนภพอริทักษามนตรีดาวศุกร์เนี่ยค่ะมนตรีคือการเจริญเติบโตดาวศุกร์คือการเงินความรักของดวงเมืองดวงโลกดังนั้นคุณจะขยายคุณจะเจริญเติบโตมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเดิมส่วนดาวเสาร์จะยกเข้าสู่ราศีกุมคือการขยายกิจการ นะคะสำหรับใครที่set up งานได้ตรงนู่นนี่นั่นละต่อไปจะขยายกิจการนู่นนี่นั่นออกไปมีโอกาสเลยสำหรับคนที่ดวงดีส่วนดาวราหูดาวการงานเข้าสู่เรือนภพที่5ก็มาเปลี่ยนแปลงแล้วก็วิธีคิดบางคนอาจจะคิดอะไรไม่ค่อยออกหรือไม่ที่ผ่านมา มันก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่พอดาวราหูขยับเข้าสู่เรือนภพที่5มันเริ่มเปล่งประกาย มันเริ่มเปล่งประกายในหัวคิดความคิดความอ่านบางสิ่งบางอย่าง สำหรับใครที่มีลูกหลานก็คือในอนาคต 2-3 ปีที่ผ่านมาอาจจะมีลูกมีหลานเกิดใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวในอนาคตบางคนก็อาจจะได้เดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือสมาชิกในครอบครัวในอนาคตก็จะเป็นการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับถ้าคุยเรื่องคนนะคะ ส่วนใครที่จะซื้อบ้านซื้อรถในอนาคตสำหรับคนเกิดวันจันทร์ เดี๋ยวรอราหูเข้าสู่ราศีมีนถ้าใครจะซื้อบ้านซื้อรถขยายกิจการบางสิ่งบางอย่างหรือใครอยากจะเป็นหนี้เป็นสินคนเกิดวันจันทร์ไปกู้ยืมใครเขาก็ให้ไปขอใครเขาก็ให้สำหรับมิจฉาชีพไปทำอะไรก็สำเร็จค่ะ สำหรับมิจฉาชีพในวันจันทร์นี่โห แจกซองผ้าป่านี่เรียกว่าคนหลับหูหลับตาใสอะค่ะเพราะอิทธิพลของวันไงแต่ว่าอย่าลืม กรรมใดใครก่อ ก็ดวงใครดวงมันวิถีใครวิถีมัน ถ้าใครจะกู้หนี้ยืมสินหรือจะสร้างบ้านสร้างเมืองหรือไม่ก็จะขยายกิจการเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินก็รอดาวราหูเข้าสู่ราศีมีนในหลังวันที่17ตุลาคม2566 6667นะคะถ้าใครอยากจะขยับขยายหรือบางสิ่งบางอย่างที่จะเจริญเติบโตขึ้นคนเกิดวันอาทิตย์มีปัญหาหน่อยเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยค่ะเข้าสู่เรือนภพดาวศุกร์ทักษากาลกินี กาลกินีคืออะไรคือสิ่งที่ต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและก็พิจารณาค่ะแต่ถ้ามองในความหมายด้านร้ายก็คือ <laughs> เจ้ากรรมนายเวร คนเกิดวันอาทิตย์มีเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องความรักความอบอุ่นกับการเงินการทองค่ะการทรัพย์ค่ะ ดังนั้นมฤตยูเข้ามาในครั้งนี้จะมาช่วยเคลียร์ แล้วก็เรือนภพอริด้วยอริก็คือปัญหาและอุปสรรคหนี้สินสิ่งขัดข้องสิ่งขัดขวางมฤตยูจะเข้าไปค้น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 มฤตยูเนี่ยค่ะ เข้าในที่เสีย จะแปลงเสียให้เป็นดี เข้าในที่ดีจะแปลงดีให้เป็นเสียแต่ด้วยท่านอยู่7ปี ก็ไม่รู้จะแปลงตอนไหน ดังนั้นจะแปลงตอนไหนทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลค่ะไม่ใช่คำทำนายในภาพรวมในช่อง YouTube ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์ค่ะขอบคุณค่ะ